แช่แดนโอ้โห หอมมิดแล้วเจ้า มาหยอกเลย อืม ฮายสวัสดีเจ้า ทุกคนอยากกินหมูปิ้งนมสด แช่แดน แช่แดน เสร็จแล้ว ดูดู อือหือ จี๊ดมาก จี๊ดมาก เหยากันเลย นี่ อืม ตีนใหญ่ๆซะใส่ไปเลย นี่ มากินกันเจ้าทุกคน มา วันนี้บีบีมากินกับสาหร่าย กินกับสาหร่ายตัดผมใหม่ เฮีย กินกับสาหร่าย นี่ กินกับ สาหร่าย นี่ โอ้โห กำใหญ่ขนาด เอามือยุบเลยฮะ โอ้ย รวยๆ ไป <laughs> หมาอยากกินตัวเจ้า อย่าถือสาเลย อืม โอ้โห หอมมิดแล้วเจ้า มาหยอกเลย อืม หมูนุ่มฮะ อืม อื ม อร่อย สาหร่ายกรอบได้ใจ ใจมือยุบสาหร่ายฮะ อืม โอ้โห อืม อ่ะ สุดยอดเจ้า อืม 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 กรอบมาก สเต็กอีบ่ สเต็ก สเต็ก หมู สเต็กหมูนมสดอีบ่อืม อืม อืม เนาะ ลองดู อี ใส่นี่หน่อย สาหร่ายสด สาหร่ายยำ อืม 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 กรอบ อืม อืม เนาะเจ้าทุกคน ไปลองมาเด้อ ซื้อสันคอซื้อสามจั้นมามักกับนมสด ปรุงเครื่องหม้อๆเอาย่าง ย่างเหมือนสเต็กนี่ กินกับสาหร่ายแผ่นแล้วก็ยำสาหร่ายเหมาะเจ้า อื้อหือ เหมาะขนาด หมดเห็นละ ยังใจป๊อจะอี้แต่นะเจ้า ยังจะไปกินข้าวกับครอบครัวแหมอยู่ อันนี้มากินโชว์พ่อแม่พี่น้องบ่ได้ว่ามันฟินมันเหมาะขนาดไหน แล้วก็ เจอกันคลิปหน้านะเจ้า คลิปนี้ขอไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย ก็ subscribe ด้วยเนอะ